สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการ Rungch นะฮะคลิปนี้เจอกันอีกครั้งในเกม War Robots ครับผมน่าแน่นอนครับมาเจอกันคลิปนี้ก็เป็นช่วงท้ายซีซั่นกันแล้วนะซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ นะก็จะสิ้นสุดนะครับอัปเดตนี้แล้วนะครับผมและอัปเดตหน้าก็จะเข้ามาแบบเต็มที่ในอีกไม่ช้าคลิปนี้ครับผมจะมาเปิดบัตรครับทุกคนอ่าจะมาเปิดบัตรนะครับข้อมูลที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะทุกคน นี่ครับทั้งหมดที่มีอยู่เลยนะครับให้เพื่อนได้รับชมกันก็ช่วงท้ายกันจริงๆฮะต้องรีบเปิดให้หมดนะครับถ้าเปิดไม่หมดเนี่ยเขาก็จะเปิดให้แบบอัตโนมัตินะครับนะไม่เสียหายไปไหนนะครับก่อนที่จะไปเปิดกันเนี่ยแน่นอนครับผมก็ต้องมาแนะนำกันหน่อยโฆษณากันนิดนะฮะนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดีเจมนะครับหรือมองหาการเติมดีเจมก็สามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปครับนะเพื่อจะแลกสินค้าเอ้ยแลกดีเจมนะครับหรือซื้อดีเจมมาแลกสินค้านะครับหรือโปรโมชั่นในเกมนะทุกคนเออเนี่ยโปรโมชั่นแบบนี้ใช้สามารถใช้ดีเจมแลกได้นะครับกดเข้าไปในลิงก์นะครับผมใต้คลิปครับตรงส่วนของคำอธิบายก็จะมีลิงก์ให้ นะครับผมกดเข้าไปเสร็จเนี่ยก็ทำการเลือกซื้อสินค้าแล้วก็กด support ช่องผมด้วยนะตรงกล่องของขวัญด้านบนขวามือครับนะ ใส่โค้ด R U N G C H ครับก่อนซื้อทุกครั้งนะครับทุกคนอย่าลืมล่ะนะครับก็จะเป็นการ support ช่องของผมไปในตัวนะนะครับ ย้ำอีกทีคือโค้ด R U N G C H ครับส่วนน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจการเติมหรือเติมเองไม่ได้สามารถทักลิงก์ Facebook ส่วนตัวครับผมนะเพื่อที่จะให้ผมช่วยเติมให้ได้นะครับฟรีไม่มีค่าบริการใดๆนะจ่ายตามจริงครับตามราคาในเว็บกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนเออเพราะว่าบัตรมันเยอะนะครับบัตรมันก็ค่อนข้างเยอะนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับบัตรนะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้สำหรับคลิปนี้นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มบัตรใบแรกกันก่อนเลยนะครับบัตรใบนี้ก็มีหุ่นยนต์คูลี่นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆเป็นบัตรพื้นฐานนะครับของทุกคนอยู่แล้ว มาฮะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดใบครับผม เปิดกันแบบรัวๆดูซิว่านะครับก็ ของทุกอย่างเนี่ยผมก็มีหมดแล้วแหละแต่มาเปิดให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ช่วงท้ายครับก็เรียกได้ว่าส่งท้ายนะเออส่งท้ายกันแบบรัวๆฮะ นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปมันยาวเกินไปอาจจะทำเป็นสอง อี พี นะทุกคน เออ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับจะพยายามเปิดให้หมดไปเลยนะครับกิจกรรมเองอะไรเองก็หมดแล้วนะ นะครับกิจกรรมต่างๆก็มาถึงช่วงท้ายติดเลททองทุกคน นะครับ ติดเลททองนะ อืม สวยๆกันเลยครับแบบนี้ นี่ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยเดกอนแม่ ไม่ไม่ค่อยออกนะเดกอนเนี่ยนะครับแต่ถือว่าก็ได้มาแล้วนะครับ มันก็ไม่ค่อยออกนะสำหรับเดกอน จะออกตัวอื่นซะมากกว่านะครับสำหรับบัตรใบนี้ ปึ๊บอือหือเลดม่วงนะครับ เลดม่วงครับ ตอนนี้ผมเองก็สะสมชิ้นส่วนไว้เยอะนะครับยังไม่ได้ รวมมาขายเลยเนี่ยคือต้องรวมมาขายนะทุกคน <laughs> โอ้มันเยอะเกินนะเล่นไม่หมดนะครับอืม นี่ครับปึ๊บเปิดไปครับ บัตรใบแรกเนี่ยร้อยกว่าใบก็กินเวลาพอสมควรเลยนะทองไม่ทอง อือหือ นี่ครับ ฟืบ ฟืบ กดไป นะครับก็เป็นปืนเก่าๆเกือบทั้งหมดนะครับปืนเก่าหุ่นเก่าเนาะ นะครับเดี๋ยวอัปเดตหน้าก็จะ nerf กันหมดแล้ว อ้าว เขาบอกว่าขาดการเชื่อมต่อนะทุกคนไม่รู้เพราะอะไรแต่ไม่เป็นไรฮะเข้าใหม่เปิดใหม่ได้ครับ อืมหือ เปิดแบบนี้นี่ก็ดูกันแบบเพลินๆนะทุกคนหลายๆคนก็ชอบดูการเปิดมากๆนะ ลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเออหรือดูเป็นตัวอย่างว่าเปิดแล้วมันจะได้อะไรยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เปิดครับ แหม นะครับก็เลทก็พื้นๆนะ นะครับ เปิดไปหลายสิบใบเกือบจะครึ่งทางของบัตรใบนี้แล้วนะครับติดเลททองอยู่ครั้งหนึ่ง นะครับ ไปครับ เฮอริเคนเนี่ยไม่ค่อยออกนะทุกคน นะครับปืนเฮอริเคนจะไม่ค่อยออกจะออกเป็นอย่างอื่นซะมากกว่า นะครับ นี่ฮะสังเกตดูนะปืนเฮอริเคนจะไม่ค่อยออก อ่าปืนเฮอริเคนเองก็ไม่ได้มีการ buff การ nerf อย่างใดนะ ก็อยู่แบบคงที่ทองอ๋อเลททองครับผมสวย นะครับ ยังไงเลททองเนี่ยก็ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับดีกว่า นะครับเก็บชิ้นส่วนโอ้เฮอริเคนมาเลยทุกคน นะครับอุตส่าห์บอกว่าเฮอริเคนไม่ค่อยออกนะ นี่นักบินนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ออกทุกช็อต นะครับ ออกทุกช็อตยังไงก็ต้องมีนักบินติดมาละ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้นักบินนะครับ บัตรใบไหนก็แล้วแต่นี่ถ้าเปิดเยอะนี่นักบินมาแน่นะครับ จะมาแบบตัวอะไรเท่านั้นเองครับนี่มาสามเลย นะครับมาสามเลย เป็นไง อย่างที่พูดเป๊ะนะครับนักบินมาเยอะมากนะครับ ไปต่อครับ ยาวๆครับงานนี้ ยาวๆทองไม่ทองแหมม่วงครับเฮอริเคนมานะครับนี่ชิ้นส่วนเฮอริเคนมารัวๆเลยช็อตนี้อ่านักบินเหมือนเดิมครับหน้าเดิมเป็นไง หน้าเดิมหน้าเดิม เพราะมีอยู่ไม่กี่หน้านะครับเพราะมีอยู่ไม่กี่คนนะในนี้ นะครับเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นบัตรอื่นๆดูต่อนะครับ อันนี้ก็เปิดแบบรัวๆไปเลยนะ ฟืบเอาอีกแล้วเกิดข้อผิดพลาดอะไรอีกแล้วนะครับไม่สนใจเปิดต่อเลย นะครับทำไมผิดพลาดบ่อยจังเลย นะครับทั้งๆที่เน็ตก็ดีนะอ้าวค้างเลยคราวนี้ นะครับ นี่มันอะไรกันเนี่ยนะครับค้างเลยอะนะครับหรือว่าเป็นเพราะใกล้จะอัปเดตใหม่กันแน่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะทุกคนเดี๋ยวออกจากเกมแป๊บเดี๋ยวมาเข้าใหม่ครับ อ่ะเข้าเกมใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะครับโอ้โห บัตรเหลือใบเดียวเลยนะครับที่ผ่านมาได้ไม่ได้ยังไงไม่รู้แล้วปล่อยเลยนะครับไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะก็ช่วงที่เปิดยี่สิบใบเมื่อกี้ก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับของรางวัลก็คงเข้าไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ต่อไปครับเรามาดูบัตรใบนี้กันบ้าง นะครับบัตรใบนี้ก็จะมี นะครับหุ่นยนต์นะครับผมเอ้ยอาวุธอยู่นะครับก็เป็นบัตรที่สูงกว่าบัตรใบแรกขึ้นมาหน่อยมีสองใบครับ ไม่เยอะนะทุกคน สองใบก็เปิดไปฮะ ต้องจัดการให้หมดครับวันนี้ เหลือไว้ไม่ได้แล้วนะครับ เหลือไว้ก็ไม่ไหวนะ อยากจะลุ้นเองนะครับไม่อยากให้ระบบลุ้นให้ นะครับ ฟืบแบบนี้เลยตรึบอือหือปืนแม่เหล็กครับผม ต่อไปฮะ เอ้า บัตรสีม่วงมาอีกแปดสิบหกใบมันคืออะไรอะทุกคนงง นะครับเป็นบัตรหุ่นยนต์ระดับ silver เป็นบัตรม่วงนะทุกคนโอ้โทษทีครับผมจำผิดอันแรกมันบัตรสีฟ้าเนาะอันนี้มันบัตรสีม่วงครับนะระดับ silver ก็จะมีหุ่นใหม่นักบินใหม่นะครับ Raptor Pathfinder นะครับบักลีโอเล่อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเรามาเปิดกัน แปดสิบหกใบฮะนะครับ งานนี้รวมๆเนี่ยเปิดไปแล้วนะครับกว่าสองร้อยใบนะทุกคนปึ๊บ อือหือเฉินโหลมานะครับติดเลททองได้เฉินโหลมาครับโอ้โหได้นักบินครับโนวาไลท์ฮะ นะครับ สวย สวยสดงดงามนะครับเลททองได้สองใบเลยนะครับผม นี่ได้โนวาไลท์แล้วก็เฉินโหลครับน้องโนวาไลท์นี่ก็น่ารักมากๆสไตล์อนิเมะอนิเมะฟุ้งฟิ้งนะทุกคนเปิดไป ยาวๆฮะงานนี้ จะสิ้นสุดแล้วทองอีกแล้วทุกคนนักบินมาตัวแรกเลยครับ ดูซิว่าทองใบนี้ได้อะไรครับเฮ้ยพักหลังนี่เปิดได้เลททองนะครับจะบัตรใบนี้นี่เลททองออก ค่อนข้างดีเลยทีเดียวน้องโนวาไลท์อีกแล้วครับ นะเยอะไปเปล่า อืมชักเริ่มมาเยอะแล้วนะทุกคน น้องโนวาไลท์เริ่มออกบ่อยนะครับเรามาดูกันต่อฮะ ว่าเป็นยังไง โนวาไลท์น้องโนวาไลท์ม่วงครับผมอือนึกว่าจะทองอีก นะครับ ระดับสีม่วงนี่ก็จะลองจากสีทองแล้วทุกคนชิ้นส่วนอะไรต่ออะไรมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ นี่ฮะอือห้าพันชิ้นนะครับรางวัลพิเศษนะครับ มาต่อกันเลยครับ เปิดกันแบบรัวๆนะครับงานนี้รัวๆ ทองนี่เลททองอีกแล้วทุกคนเฮ้ยงานนี้เลททองมาดีนะ เออบัตรใบนี้ให้เลททองรัวๆนะ นะครับ หน้าโนวาไลท์อีกแล้วทุกคน นักบินน่ะ เออ นักบินโนวาไลท์อีกแล้วนะเฮ้ยหลายๆคนบอกว่าอยากได้นะครับดูดูเป็นตัวอย่างนะโอ้โหออกรัวๆเลย นะครับ ออกกันชั่วช้าชั่วช้าอะไรขนาดนี้ นะครับทองปุ๊บโนวาไลท์มาปั๊บทองไม่ทองทองอีกแล้วทุกคนเฮ้ย เลททองออกรัวๆครับผม สุดยอดเลยนะครับ ดูที่จะเป็นอะไร อ้าวน้องโนวาไลอีกแล้วทุกคน โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย นะครับ สามตัวซ้อนนะครับ ไม่สวยแล้วนะนี่อย่างเงี้ยนะครับ นักบินคือนักบินราคาถูกไงทุกคน มันจะถูกกว่าหุ่นยนต์นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าไม่ได้หุ่นยนต์บ้างดิ ได้แต่คนขับนะครับ แล้วจะไปขับใคร จะขับ <laughs> จะเอาหุ่นยนต์ที่ไหนมาขับเยอะแยะนะครับ ขับไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห ทองปุ๊บโนวาไลท์ออกปั๊บนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรนะทุกคน เลทธรรมดาครับ มา เหลือ ยี่สิบหก ใบสำหรับบัตรสีม่วงระดับ silver นะ อือหือ ปึ๊บ ม่วงครับ งานนี้ม่วงฮะ ม่วง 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 ไม่ได้อะไรมากนะครับ ต้องมีแต่ชิ้นส่วนอยู่แล้ว ถ้าเป็นสีม่วงนี่ อือหือ มันชิ้นส่วนหุ่นยนต์ใหม่ครับ เฮ้ย แรปเตอร์ครับ ชิ้นส่วนแรปเตอร์ ห้าพัน นะครับ แบบนี้เลย ต่อกันครับ เหลืออีก สิบหก ใบสุดท้ายของบัตรชุดนี้ ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ ฟึบ ทองไม่ทอง ม่วงฮะ แม่ ม่วงม่วงนะครับ ทองออกไปหลายรอบนะช่วงแรกนะครับ ช่วงท้ายนี่ก็ม่วงรัวๆ อือหือ แรปเตอร์มารัวๆเลยนะครับ นี่ฮะ บัตรใบนี้นี่ถือว่าสะสมชิ้นส่วนได้เร็วพอสมควรเลยนะ นะครับ ถ้าลงทุนกับบัตรใบนี้นี่ก็จะได้ชิ้นส่วนประกอบเป็นหุ่นนี่เร็วนะครับ ปึ๊บ โอ้โห หุ่นใหม่ห้าร้อยครับ สีฟ้านี่คือไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะ สำหรับสีฟ้า ยึบ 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 ฟ้าอีกแล้วครับผม เชลโลห้าร้อย มาครับ ยาวไป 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 ฟืบ ทอง โอ้โห นักบินครับผม เอ่อ เขาขับใครนะคนนี้ผมลืม ดูหน่อยดิ แวะไปดูหน่อย อ๋อ เขาขับ เอ่อ ตัวความเร็วของแรปเตอร์นะครับ ขึ้นนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อาวุธในตัวอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ของแรปเตอร์ ผมก็จำไม่ได้นะทุกคน มีนักบินเยอะบางทีก็จำไม่ได้ก็ต้องดูกันสักนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ได้นักบินมาแล้วจะได้หุ่นไหม ปึ๊บ นักบินอีกแล้วนะครับ หุ่นนี่แทบไม่ออกเลยนะ ออกไปช่วง เอ่อ ช่วงเลททองแรกๆนะครับ สองตัวนะครับ ออกแต่นักบิน นักบินทั้งนั้นนะครับ เปิดกันแบบยาวๆ ตอนนี้ผ่านไป สิบสอง นาทีแล้ว ทองอีกแล้วทุกคน ปึ๊บ โนว่าอะไรอีกแล้วทุกคน โอ้โห น้องโนว่าไลท์ออกรัวๆนะครับอันนี้ก็เหลืออยู่อีกหกใบสิบเอ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบแปดใบนะครับเอาให้หมดกันไปเลยดีกว่านะครับไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะเปิดครับบัตรสีแดง ระดับโกครับ นะก็เป็นบัตรสีทองกันแล้ว อือหือทองมาเลยครับยังไงก็ต้องได้อยู่แล้วครับนะ limited ครับ โอ้ยโทษทีกดผิดครับเป็นบัตรเอ่อปืนช็อต limited อ่าลืมให้ดูด้านในครับด้านในเป็นปืนนะเปิดปุ๊บได้ปั๊บแน่นอนครับเป็นชิ้นเป็นอัน ก็สบายใจได้อันนี้บัตรใบนี้นี่คือเปิดได้เลย นะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นอะไรเท่านั้นเองฮะ ปึ๊บ อือหือ limited ครับอันเดิมเลย นะครับอันเดิมเลย ไม่เปลี่ยนเลย นะครับ อันเดิมไม่เปลี่ยนแปลงฮะ ปึ๊บ อือหือเปลี่ยนไปหน่อยครับ นะเปลี่ยนไปนิดนึงครับแต่ก็ยังเป็นรุ่น limited อยู่ ถือว่าดีฮะ นะครับ อะไรที่เป็นรุ่น limited นี่ยังไงก็ดีไปหมดแหละ ปึ๊บ limited อีกแล้วครับผมอันเดิมครับอันเดิม นะอันเดิมมาดูต่อฮะ เฮ้ยปืนช็อตออกรัวๆเลยนะ patch หน้ามันโดน nerf นะครับปืนช็อตเนี่ย ปึ๊บโอ้โหอันเดิมเลยทุกคน ให้ตายเถอะ อันเดิมไม่มีผิดเฮ้ยเปลี่ยนมันก็ได้นะ เปลี่ยนมันก็ได้นะ ปึ๊บเอ้ยให้ตายเถอะฟางเบาอันเดิมเลยนะครับผมฟางเบานี่โดน nerf นะทุกคน นะครับ มา ต่อไปครับเป็นบัตรตัวนี้เลยครับไททันเอ้ยไม่ใช่ไททันเป็นบัตรหุ่นยนต์บ้างครับผม นะหุ่นยนต์กลับโดนนะครับเปิดปุ๊บได้ปั๊บเหมือนเดิมนะไม่มีชิ้นส่วนครับ เพียงแต่ว่าจะได้อะไรสิบใบไปเลยทีเดียวฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เปิดครับ ลุ้นกันหน่อยสิบใบได้อะไรครับปึ๊บ โดนแมงปอ โดรนตัวที่สองโดนตัวที่สาม แล้วก็ได้ตัว limited ครับเป็นเฉินโล โดนโซล่า โดนโซล่าโอ้โห หุ่นยนต์ Pathfinder นะครับหุ่นยนต์ Pathfinder หุ่นยนต์ Raptor แล้วหุ่นยนต์บักลีโอเล่โอ้โหก็เรียกได้ว่าชุดนี้นี่ ถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนนะครับซื้อมาสิบใบแล้วเปิดได้แบบนี้นี่บอกได้เลยว่าคุ้มจัดๆนะเพราะว่าเป็นหุ่นก็เรียกได้ว่าชั้นนำ นะครับทั้งนั้นเลยแล้วก็มาพร้อมกับโดรนประจำตัวของนะครับทุกตัวเลยเนี่ย โดรน Raptor นะครับโดรน Pathfinder แล้วก็โดรนแมงปอของเชิญโล สำหรับปืนช็อตไฟฟ้าก็เรียกได้ว่าครบชุดกันเลยทีเดียวสำหรับบัตรใบนี้ครับ นะเหลืออีกหนึ่งใบครับผมไปเปิดกันต่อเลยครับเปิบ แม่สิบใบตะกี้คุ้มมากๆนะของดีจัดๆนะครับ วับ โดนซ้ำเลยครับผม อือหือ โดนซ้ำครับ ต่อไปบัตรใบสุดท้ายของการเปิดในวันนี้ก็มาลุ้นกันครับว่าผมจะได้ปืนเพิ่มไหมนะครับ เปิดทีไรเนี่ยได้แต่นักบินทั้งนั้นเลยนะ อยากได้ปืนเพิ่มฮะ ไม่ว่าจะเป็นปืนกรดชนิดไหนก็แล้วแต่มาดูกัน ว่าจะได้อะไรฮะ อยากได้ปืนกดเพิ่มครับผม ขอเพิ่มหน่อย ขอเพิ่มหน่อย ฟืบ โอ้โห นักบินอีกแล้วทุกคน อือหือ ไม่ได้ปืนเพิ่มเลย ได้แต่นักบินนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับ การเปิดทั้งหมดนะครับ ก็บอกได้เลยว่าของที่สะสมมาตั้งแต่เริ่มซีซั่นเนี่ย เยอะมากๆนะครับ ตอนนี้มีแพะ สิบเก้า ตัว นะทุกคน นะครับ มีอยู่ หนึ่งแสนกว่าชิ้นเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นก็สิบ สิบเก้า ตัวแหละนะครับ อันนี้อีก แปด ตัวนะทุกคนนะ เดกอน แปด ตัวครับ แล้วก็เนี่ยมากมายตามนี้ครับ พูดไม่ถูกเลยนะ นะครับ อย่างจะหกเจ็ดตัว แปด ตัวนะครับ ที่ยังไม่ได้กดออกมา แล้วก็อาวุธอีกนะครับ เป็นสิบสิบกระบอกนะทุกคน นี่ฮะ เป็นสิบสิบกระบอกนะ รวมๆแล้วเนี่ย อย่างละสิบนะครับ อย่างละสิบ สิบสอง สิบสาม นะครับ เก็บมาตั้งแต่เปิดซีซั่นนะ เออ ประมาณนี้เลย เยอะแยะมากมายครับนะ เดี๋ยวว่างๆก็จะมารวมเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็ ขายนะครับ ตามนั้นเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเพลิดเพลินกับการเปิดทั้งหมดนะครับ ภายในคลิปนี้นะ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมนะ ผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมขอให้เล่นเกมนี้อย่างสนุกสนานครับ เป็นกำลังใจให้เสมอ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วทุกคน เปิดนานเมื่อยแล้วครับผม <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ